Bring back the summer.
โอเคครับ ก็กราบสวัสดี คุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง เอวีเซด ครับผม วู้ฮู้ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะครับผม อันนี้จะเป็นการรีวิว นะครับ รีวิวบ้านใหม่ของผมครับ หรือว่าเป็นศูนย์ควบคุมครับ นี่ จะเป็นแบบนี้ครับ นี้ไร่นานะ ผมก็ ปลูกไว้เรียบร้อยแล้ว มีหมดครับ มีประตูนรกด้วยนะครับ นี่ แม่น้ำ อ๋อ แม่น้ำจะไป นี่ตรงนู้นครับ ผมทำเป็น ถนนนะครับ นี่ พอแปลงเรียบร้อยแล้วครับ นี่ แปลงเรียบร้อยแล้วครับ ขอไปครับ นี่เป็นสามแยก ตรงนู้นเป็นสี่แยกครับ สวัสดีครับ ขออภัยด้วยครับ พอดีไซเรียกครับ ฮัลโหล พอดี เขาอัดคลิปนี้อยู่ นี่เขารีวิวบ้านมาในไหมครับ นี่ มาเข้าไปดูนะครับ นี่ประตูรั้วก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ นี่สวยงาม ใหญ่เบ้อเร่อเทอ นี่ดูงามงามมิติ ดูงามอารามพระรามเก้าโอ้โห นี่ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ ในหีบของผมมีอะไรบ้าง มีอาหาร อะไรเงี้ย สามอันนี้มันว่างนะ ว่างหมดเลย แล้วก็หีบพิเศษครับ หีบนรกครับ ผมเก็บไว้เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อจะไป ออกสู้ครับ นี่จะเป็น อะไรเนี่ย เป็น อะไรห้องอะไรไม่รู้ จะเป็นเตานะครับเตาทั้ง5อันครับ ในเมื่อที่เราหิวปุ๊บนี่ต้องพกแบบนี้มาครับ อย่างเช่นไก่ผสมกับนี่ครับลาวาครับนี่ เอาลาวาใส่ปุ๊บก็กลายเป็นไฟพอดี นะกลายเป็นไฟนะครับกลายเป็นไฟ นี่ครับผม นี่ผมปรับ แก้แล้วครับนี่ ส่วนนี้ก็ผมจะขยายให้ครับ นี่ครับ อันนี้พื้นที่มันแคบลงครับ เดี๋ยวผมต้องขยาย สักนิดนึงนะครับนี่ แล้วค่อยขยายนะครับ เดี๋ยวเราไปดู บ้านของ ชาวนาชาวบ้านนี่ครับ หรือว่า NPC นะ อันนี้ผมใส่ มันฝรั่งให้ ชาวนากินครับชาวนาชาวบ้านนะครับ นี่อันนี้แม่น้ำ นี่แม่น้ำครับผม แม่น้ำ หมู่บ้าน NPC ครับ อันนี้สะพานครับสะพานสกายวอล์กครับสกายวอล์กผม ออกแบบประมาณนี้ครับดูครับ นี่ เดี๋ยวไปดูครับ อันนี้ ขวาไป ไป วงแหวนของภูเขานะครับ ตัวภูเขานะครับนี่ตัวแม่น้ำตัวภูเขาตรงนู้นครับ นี่ครับ สิ้นสุดไปทางซ้าย เพื่อเชื่อมต่อไป ที่ น่าจะ ป่าไม้นะครับตรงนู้นครับ ศูนย์ป่าไม้อยู่นี่ครับ หลักศูนย์นี่ ป่าไม้จะเป็นแบบนี้ลักษณะต้นไม้จะเป็นแบบนี้ครับนี่ นี่ โอ้ยมันมืดขนาดนี้วะเนี่ย นี่ ทางลอดเข้ามาครับ มีทางลอดนะครับ กลับมากันที่ หมู่บ้านต่อครับ อันนี้ทางเดินนะครับ เชื่อมต่อสะพานเลยครับ เดี๋ยวผมจะขยายนิดนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยปรับปรุงนะครับ นี่เสาไฟนะครับ นี่จะเป็น อันนี้อัปเดตใหม่นะครับ จากสีดำเป็นสีนี้ สี เขาทำมาจากกิ่งไม้นะครับ มันทำมาจากกิ่งไม้เลยนะครับ นี่ระฆัง นี่ปังปุงปังปุงปังปุงปัง อุ้ยทันมาก เดี๋ยวผมต้อง เอาอันที่ไม่เกี่ยว ต้องถอนออกครับ นี่ เดี๋ยวอันทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ มาดูอันแรกก่อน นี่ ไม่น่าจะใช่นี่นะ เตียงนอนก็จะเป็นสีขาวเหมือนเดิมครับคุณ โอ้โห เป็นแบบนี้ครับ สอง โอ้ชาวบ้านเข้ามา สองคนครับสองคน นี่ ครับอันนี้ จะเป็นอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ครับนี่ เจอแถวๆนี้สามอันนี้ครับอุ้ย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  เปิดกระโดดปังปังปัง เดี๋ยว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  ตืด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  ตืดตืดตืดนี่ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่มันมีหมาอีกตัวหนึ่งครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งโอ้ ก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็ ดึกแล้วนะครับ ใกล้จะดึกแล้วนะครับ ผมขออนุญาตไป นอนก่อนนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่ง ก็ปรับเป็น time set แล้วก็ day นะครับผมนี่ ผมเลือกวิธีนอนนะครับ นี่ครับ ลืมบอกไป อันนี้จะเป็น ตู้หนังสือนะ นี่ ผมก็จะมาดัดแปลงอุปกรณ์ พวกทุกอย่างเนี่ย นี่ มีแอปเปิลทองด้วยผมเก็บไว้แล้วนะครับ เก็บไว้เป็น เรียกว่าหีบพิเศษนะครับ หีบนรกนะครับ หีบจาก Enderman ครับ นี่ ว้าว นี่มีดอกปลูกดอกไม้ด้วยครับ <coughs> นี่พี่โป๊งไม่พอครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เติมอันนี้ด้วยครับ เรียกว่าหมัดฝรั่งนะครับ เติมให้เต็มก่อนนะครับ อ่ะ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ เป็นแบบนี้ครับ อันนี้ ก็คือแม่น้ำครับ ผมจะ ใส่ปลาใส่อะไร ก็ได้ครับ ผมเอาปลา ปักเป้าหรือว่าปลาแซลมอน ปลาโหลมาอะไรอย่างเงี้ย มีหมดครับ มีทุกอย่างครับ อันนี้ปู นี่ น่าจะเป็นแมวน้ำครับ นี่ปลาการ์ตูน ปลาหลากสี หลายสีนะ หลายสี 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 นี่ วางตัวไหนก็ได้ครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วแต่ครับ หรือว่าจะขยาย อะไรอย่างเงี้ย ฟับฟับนี่ เปิดจะมา ตกปลาครับ ต่อมาตรงนู้นครับ มาดูตรงนี้ครับ อันนี้ผมต้อง ขยายนี้ออกไปครับ เพื่อที่จะใส่ปลา ใส่อะไรอย่างเงี้ยดู มีปลาหมึกด้วย โอ้ ใส่ไปเลยครับ นี่ครับ นี่ใส่แมวน้ำเข้าไปด้วยครับ นี่จะเป็น อีก เดี๋ยวจะเชื่อมต่ออันนี้ครับ จะเชื่อมต่ออันนี้ครับนี่ฟับ ครับผม พับโอเคครับ แม่น้ำกว้างมากนี่มีต้นไม้ด้วยอยู่ตรงกลางพอดีครับผม นี่จะเป็น อะไรเนี่ย ฟักทองนะครับ ผม เอาที่ไปทิ้งก่อน นะ ฟักทองนะครับนี่จะเป็นหน่อไม้ หน่อไม้นะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ นี่ปลาโลมาโอ้โหอุ้ยปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง สอง สามตัวอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมวางให้ดู นะครับ เอาไปที่ ลึกๆนะครับ ใส่ปลาการ์ตูนเข้าไปหรือว่าปลาหลายสีนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นสาหร่ายนะครับ มีหมดครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บอันนี้ก่อนนะครับ อันที่ไม่เกี่ยวข้องครับ แล้วก็มันฝรั่งผมเก็บไว้ก่อนนะครับ และส่วนนี้จะเป็น หน่อไม้ครับ เดี๋ยวผม จะเอาไปเก็บ ไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ในหีบนี้ครับ หีบนี้ครับ โอเค โอเคนะ วอฟเฟิล วอฟเฟิล เราไม่ทิ้งกันนะ อย่าไปไหนนะ โอเค ก็ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการ รีวิวบ้าน ของผมนะครับ หรือเรียกว่าเป็น ศูนย์ควบคุม บ้าน NPC ครับ ติดกับบ้านนี่ครับหมู่บ้าน NPC ครับผม ชื่อในอดีตนะครับ นี่ครับ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ครับ เป็นการรีวิวบ้านของผมนะครับ หรือว่าจะเป็น หรือเป็น ศูนย์ควบคุมนะครับ ศูนย์ควบคุม NPC นะครับ ถ้าเกิดผมจะให้ ขยายพื้นที่ อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว ค่อยมา ขยายพื้นที่ให้ครับ ส่วนนี้ตรงนู้นครับ ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผมขยายให้นะครับ ให้นะครับ เดี๋ยวเราเจอใหม่ part หน้าครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้ครับประมาณนี้ครับผม สำหรับวันนี้เป็นการรีวิวบ้านเป็น หรือว่าจะเป็นศูนย์ควบคุมบ้าน NPC ของผมนะครับ ก็มีบ้าน ของตัวเองแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้เจอกันใหม่ part หน้าครับ ถ้า อยากให้ทำคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยก็สามารถ ที่จะคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับถ้าเกิดชอบนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เท่านี้ครับ สำหรับวันนี้เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายเจอกัน